สวัสดีค่ะ มาดูดวงคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์เนาะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกเป็นรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์หรืออะไร เราจะค่อยๆอ่านกันใจเย็นๆแล้วกันทั้ง 7 วันนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณโอเคไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเลย คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้เป็นแบบไหนบ้างขอไพ่3ใบนะ เด้งมาแล้ว1ใบ2ใบ โอเคค่ะ3ใบ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่พระนะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะมีความสุข มีความสงบกับตัวเองนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใด ถ้าไปนั่งสมาธิสวดมนต์หรือทำบุญจะดีมากๆเลยนะ ใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีศีลที่เสมอกันด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน หรือว่าประสบความสำเร็จ มีคนมาช่วยเหลือนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตร การเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือว่างานที่มันต้องลงแรงลงทุนไปก่อน เพื่อจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในอนาคตข้างหน้า มีเกณฑ์จะมีคนที่เป็นคู่หู partner หรือว่าคู่คิดเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน การเงินและโอกาสดีๆกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตนะคะ มีอะไรให้เลือกทำเลือกคิดเลือกตัดสินใจเยอะมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าช่วงนี้คุณจะชิลๆกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองดีมากๆเป็นช่วงเวลาของตาหย่อนยอนอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณนี้เนาะ ภาษาเราก็จะแปลกนิดนึงช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ถ้าคุณปฏิบัติธรรมอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้คู่หูคู่คิดหรือว่าเขาเรียกว่าไอเดียดีๆที่จะต่อยอดเกี่ยวกับการงานการเงินด้วย มีเกณฑ์การเดินทางค่ะ แต่มันไม่ได้เร่งรีบอะไร คุณอาจจะวางแผนการเดินทางไว้อีก2เดือนข้างหน้า อาจจะอยากเดินทางมีเกณฑ์ได้เดินทางหรืออีก2สัปดาห์ข้างหน้าอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ค่อยๆมีเงินเก็บ ค่อยๆมีเงินไหลเข้ามาหลายๆทาง มีโอกาสดีๆนะ ใครช่วงนี้ที่อยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนะนำให้ไปขอช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ จะปลอดภัยดีนะ สุขภาพก็จะโอเคขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราขอคำแนะนำให้กับชาววันอาทิตย์1ใบ วันอาทิตย์โอเคช่วงนี้ถ้าจะต้องทำอะไรอยากให้จดอยากให้บันทึกช่วงนี้คุณจะแบบว่าระลึกถึงสิ่งเก่าๆที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจำได้ว่าตัวเองเป็นใครจำได้ว่าต้องทำอะไรถึงจะประสบความสำเร็จมีความสุขกับตัวเองแล้วก็สิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปต่อคุณจะทำอะไรสำเร็จได้คุณจะต้องให้เวลากับตัวเองเยอะๆคนวันอาทิตย์นะ ขอดูความรักให้คนวันอาทิตย์หนึ่งใบ เป็นความรักที่สถานะรวมๆนะคะ ถ้าอยากดู สถานะจริงจังหรือว่าอะไรก็เข้ามาดูส่วนตัว True Love แปลว่าคนวันอาทิตย์ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะมีความรักมีเวลาให้กับตัวเองจำสเปคของตัวเองได้หรือจะมีความรักดีๆเข้ามาปรารถนาที่อยากจะเจอรักแท้ใครที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะดีหมายความว่ามันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการที่คิดที่หวังไปในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับคนวันอาทิตย์โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคนวันจันทร์ต่อเลย คนวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้เป็นแบบไหนบ้าง คนวันจันทร์ขอไพ่3ใบให้คนวันจันทร์ ปิวไปแล้วแป๊บนึงนะ ปิวไปไกลมาก อ๋อโอเค เกิดอะไรขึ้นกับคนวันจันทร์ ว้าว คนวันจันทร์นะคะถ้าคุณมีเรื่องที่ต้องผิดหวังเสียใจหรือเรื่องที่เสียความรู้สึกไปมันจะตามมาด้วยโชคลาภและการเงินที่ดีและเป็นไปได้คือคุณจะมีความรักในตัวเองมากขึ้นทีนี้ทีละเรื่องคนวันจันทร์ใครที่มีความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องผิดหวังเสียใจหรือสิ่งที่ตั้งใจไว้ไม่เป็นตามนั้นแต่ข่าวดีก็คือว่าบางเรื่องสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มันอาจจะไม่ได้คู่ควรมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับคุณคุณอาจจะอยู่ในสภาวะของการเสียดายบางสิ่งบางอย่างแต่เราจะบอกว่าอย่าไปเสียเวลาเสียดายเพราะว่ามีเกี่ยวกับการเงินความรักดีๆครอบครัวอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงรออยู่ใครที่ทำอสังหาริมทรัพย์ทำงานในบ้านทำงานฟรีแลนซ์มีเกณฑ์เงินทองจะไหลเข้ามาเยอะมากๆมีทรัพย์สินมีเงินทองมีสิ่งที่คุณจะได้แบบอุดมสมบูรณ์นะคุณจะมีความสุขสวยงามทำอาหารการกินเสื้อผ้าหรือว่าดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาอกเอาใจคนอื่นดูมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รู้สึกว่าเขาอุ่นใจที่จะอยู่ใกล้ๆคุณเนาะแล้วก็คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นคือการเอาใจใส่ดูแลคนอื่นคุณจะมองเห็น จิตใจของคนอื่นเมตตาคนอื่นแล้วก็ใจอ่อนด้วยนะเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่คนวันจันทร์จะผิดหวังหรือเสียใจกับอะไรง่ายๆเพราะว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เขาเรียกว่าปรารถนาดีให้กับทุกคนโดยเฉพาะคนที่ตัวเองรักหรือคนในครอบครัวถ้ามีเกณฑ์ว่าใครทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณไม่เป็นไรเราอยากให้คุณมองว่า ให้เขาเรียกว่าคิดเลยว่าตัวเองอะค่ะเหมือนกับแม่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายคือให้ไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาคุณเป็นคนที่รักครอบครัวรักเพื่อนรักฝูงมากๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามันต้องมีเรื่องผิดหวังเสียใจก็ไม่เป็นไรนะคะคุณมีค่าคุณคู่ควรคุณน่ารักอยู่แล้วนะคนวันจันทร์เราบอกแล้วว่าถ้าทำเกี่ยวกับของกินของใช้เครื่องดื่มอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่กับบ้านให้คนที่เราแบบสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมอยู่อ่ะ เขาช่วยโปรโมทช่วยผลักดันคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะแลกมาด้วยความผิดหวังหรือเสียใจกับบางอย่างนะ สุขภาพไปในค่อนข้างดีแต่ว่าให้ไปดูเกี่ยวกับน้ำดูว่าคนวันจันทร์จะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะหรือว่าช่วงนี้ถ้า มีเรื่องเก่าๆที่ผิดหวังเสียใจ เกิดขึ้นอยากให้คนวันจันทร์เปลี่ยนสีเสื้อที่ใส่โอเคไหมให้เป็นสีแนวสีม่วงสีฟ้าสีส้มนะ เลี่ยงการใส่สีเขียวหรือว่าสีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆทีนี้เดี๋ยวเราขอคำแนะนำให้กับคนวันจันทร์1ใบนะ โอ้ย มาซะเยอะเชียว คนวันจันทร์คิดหวังอะไรเยอะมากเลยนี่ช่วงนี้ ใจเย็นๆนะคะคนวันจันทร์1ใบคนวันจันทร์คุณมีเกณฑ์จะมีเงินมีการเงินมีสิ่งที่มันอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวมันอาจจะเป็นคุณค่าที่คุณเห็นตัวเองมีคุณค่าหรือว่าเป็นได้ของมีค่าหรือว่า โปรเจกต์หรืออะไรที่มันจะต่อยอดในอนาคตได้ช่วงนี้นะคนวันจันทร์ คือมีเกณฑ์ร่ำรวยอะแต่ร่ำรวยจากอสังหาริมทรัพย์ร่ำรวยจากทรัพย์สินร่ำรวยจากธุรกิจที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะคนวันจันทร์ทีนี้เดี๋ยวเราขอดูความรักให้กับคนวันจันทร์หน่อย ให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับการงานการเงินไม่ว่าคุณจะโสดคุณจะมีคู่หรือสถานะไหนช่วงนี้ความรักเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจคุณไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินซะมากกว่า ทำบางสิ่งบางอย่างของเราสร้างธุรกิจสร้างงานสร้างเงินของเราไปก่อนเดี๋ยวความรักถึงเวลาก็จะเข้ามาเองหรือใครที่มีความรักอยู่แล้วก็อาจจะไปคุยกันเรื่องนี้ว่าจะสร้างครอบครัวสร้างฐานะทำโปรเจกต์อะไรกันดีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูคนวันอังคารนะคะ ขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะ คนวันอังคาร รายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ที่อยากดูเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นเดือนที่พิเศษมากๆเราก็เลยอยากดูให้ละเอียดละเอียดนิดนึงเนาะ คนวันอังคารขอไพ่3ใบค่ะ1 2และ3ว้าว คนวันอังคารนะ มีทั้งไพ่ที่ดีที่สุดและไพ่ที่ดูต้องระวังที่สุดโอเค คนวันอังคารช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปพัวพันกับเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆครอบครัวญาติมิตรได้รียูเนียนกันหรือว่าได้พบปะเพื่อนฝูงเก่าๆญาติมิตรญาติสนิทเพื่อนสมัยเด็กการระลึกถึงบางสิ่งบางอย่างร่วมงานกับคนที่คุ้นเคย ใครที่ทำงานออนไลน์ใครที่มีความคิดหวังว่าจะเดินทางหรือว่าจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่คุณจะจบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ไม่ดีไม่ถูกต้องและเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีของสำรับแปลว่าคุณจะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ใครที่ทำงานออนไลน์นะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลกที่มันแบบว่า World Wide Web อะจะประสบความสำเร็จแต่เราให้ระวังเรื่องสุขภาพ คนวันอังคารช่วงนี้คุณนะคะจะมีเคราะห์กรรมบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพหรือความคิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดลบกังวลใจแต่คุณจะกำจัดหรือเคลียร์มันไปได้เรื่องเก่าๆที่ทำให้คุณเสียใจกังวลใจจะค่อยๆถูกขจัดและเคลียร์ไปใครที่อกหักเสียใจมาคนที่เคยทำให้คุณอกหักเสียใจ อาจจะวนกลับมาหรือเรื่องราวนั้นข่าวเขาจะวนกลับมาก็ได้หรือมีเกณฑ์ที่ twin flame soulmate ที่ห่างหายกันไปจะวนกลับมาที่เคยทำร้ายกันนะคะแต่เกี่ยวกับการงานถ้าคุณจะต้องทำงานเราอยากให้คุณตั้งใจค่อยๆคิดอยู่กับคนที่ไว้ใจได้เพราะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะถูกแทงข้างหลังหรือว่าอยู่กับคนที่เขาแบบไม่ได้จริงใจกับคุณมากแต่ไม่ต้องห่วงเพราะไพ่ประจำตัวคุณอะเป็นไพ่ The World เป็นไพ่ของคนที่จะประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของคนที่มีความพรั่งพร้อมใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรการค้าขายโลกออนไลน์ภาษาธุรกิจอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วก็น้ำหนักอาจจะขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบ เขาเรียกว่าอยากจะท่องโลกอะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะอะไรแบบนี้แต่คุณจะต้องเคลียร์ความคิดลบในตัวเองออกไป หรือไม่ถ้ามันมีเรื่องที่ต้องมีญาติสนิทหรือคนที่เรารู้จัก เสียไปหรือว่าสุขภาพไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่มันเป็นภาพรวมนะไม่อยากให้ทุกคนอินมากเดี๋ยวจะเครียดนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้คนวันอังคาร1ใบ คนวันอังคารคำแนะนำ1ใบนะคะ คนวันอังคารเหมาะกับการอยู่กับเด็กนะ สุนทรีอยู่กับเด็กใช้เวลาอยู่กับเด็ก เวลาคุณคิดหรือแก้ปัญหาตัดสินใจอะไรอยากให้คุณคิดแบบเด็กๆ ก็คือว่าไม่ต้องไปใส่รายละเอียดอะไรเยอะค่ะ อะไรที่จบก็ควรจบ อะไรที่ควรเริ่มก็ควรเริ่ม ทำให้มันแบบชิลๆไปอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูเรื่องความรักให้คนวันอังคารนิดนึง คนวันอังคารความรักคุณเป็นแบบไหนบ้าง มีการกลับมาจริงๆด้วยนะของคนในอดีต หรือว่าคุณอาจจะฝันถึงคนในอดีต ใครที่ยังไม่เคยเจออาจจะมีความฝันถึงใครบางคน หรือใครที่เคยพลัดพรากจากกันไป มีเกณฑ์การกลับมา หรือความรู้สึกเก่าๆมันย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกคิดถึงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของคนวันพุธกันนะ ประจำวันที่ 22 ถึง 28 คนวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง กุมภาพันธ์นี้ สัปดาห์สุดท้ายแล้ว เด้งมาแล้ว1ใบ คนวันพุธเกณฑ์การเดินทาง movement เยอะมากเลยนะ passion มา ความมีเสน่ห์มา แต่ว่าอย่าอยากได้อยากมีมากนักนะคนวันพุธ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณแบบหลงไหลมัวเมา แล้วทำให้คุณ ต้องแบบเดือดร้อนตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ โอเค คนวันพุธค่ะ เกณฑ์การเดินทางหน้าที่การงานขยับขยายดีมากนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงดูกระฉับกระเฉงมากๆ ทำอะไรถ้าได้เดินทางได้เคลื่อนที่ได้เคลื่อนย้ายคุณจะปังคุณจะดังนะ แต่ว่างานที่คุณทำนะคะ ให้ระมัดระวังข้อผูกมัดข้อยึดติด คุณอาจจะแบบไปตบปากรับคำใครโดยที่คุณไม่ได้คิดเนาะคนวันพุธแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าต้องมารับผิดชอบสิ่งนั้น หรือใครช่วงนี้เราไม่อยากให้คนวันพุธยุ่งกับธุรกิจสีเทาหรือไปอยู่ในที่อโคจรควรทำอะไรที่มันสว่างสดใสเนาะหรือว่าช่วงนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกอึดอัดใจอะไรแบบนี้ เราแนะนำให้คุณไปหาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าอะไรที่คุณชอบคุณรักคุณต้องหาข้อมูลเพิ่ม คุณต้องพัฒนาตัวเองเพิ่ม เพราะว่ามันจะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จ การเงินอย่าเพิ่งอยากได้อยากมีอะไรให้ไปลงทุนเกี่ยวกับความรู้หรือการต่อยอดธุรกิจต่อยอดงานของตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณไปจับจ่ายใช้สอยเงินที่ไม่รู้จักสาเหตุ คุณจะทุกข์ใจและมันจะมีภาระในอนาคตตามมาทำให้คุณต้องไปแก้ไขนะคะ เรื่องของสุขภาพเราบอกแล้วว่าคุณจะกระฉับกระเฉงดีขึ้นแต่ให้ระวังอย่าไปไหนยามค่ำคืนหรือว่าไปที่อโคจรไปที่ที่แบบเขามั่วสุมกันอะมีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึกว่า มันจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือว่าอะไรที่จะต้องเดินทางฉับพลันมันทำให้คุณต้องหงุดหงิดใจอะไรประมาณนี้ แต่ภาพรวมถ้าคุณได้เจอสิ่งที่คุณรักคุณชอบ หรือคุณปรารถนาแล้วอ่ะอยากให้คุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายตัวเองนะคะ เดินทางหรืออะไรแบบนี้จะดีมากๆ ถ้าอยู่ในความรักความสัมพันธ์อาจจะได้เริ่มต้นใหม่หรืออาจจะได้ทบทวนความรักความสัมพันธ์ใหม่ มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูจะแบบยึดติดกันมากเกินไป ถ้าใครที่ยังโสดอยู่ถ้าช่วงนี้คุณโฟกัสได้ให้โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองก่อนนะ ขอดูคำแนะนำให้คนวันพุธ1ใบ คนวันพุธเขาแนะนำให้คุณไปออกเดินทางถูกต้องค่ะ ต้องทำอะไรที่เสี่ยงที่ลองไม่เคยทำอยู่ดูบ้างนะ ทำอะไรที่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่คุณกลัว คุณไม่กล้าทำแล้วคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำ อยากให้คนวันพุธได้ทำวิขอโทษ เผลอฆ่ายุงไปแล้ว1ตัว นะ อยากให้คนวันพุธได้ลองทำเพราะว่ามันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะ ขอดูความรักให้คนวันพุธ1ใบ ให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับการงานการเงินของตัวเองก่อน เพราะช่วงนี้การงานคุณจะปังมากๆ การเงินคุณจะมาจากการงาน เพราะฉะนั้นความรักอาจจะวางไว้ก่อน ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไปคุยกันเรื่องนี้ก่อน คล้ายๆคนวันอังคารเลยนะคะ คนวันพุธ ไปคุยกันเรื่องการงานการเงินสร้างฐานะสร้างครอบครัวก่อนนะ แล้วเรามาดูคนวันพฤหัสประจำวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์กันนะ คนวันพฤหัสเป็นแบบไหนบ้าง คนวันพฤหัสบดี ขอไพ่3ใบ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาแล้ว1ใบ ลุ้นนิดนึง โอเค ใบที่2 ว้าว <coughs> ว้าว ทำไมก็ไม่รู้ ใบที่3 นั่น ดีงามมากๆ คนวันพฤหัสช่วงนี้คุณจะดูแบบโฟกัสกับตัวเอง มีเสน่ห์สดใสร่าเริงเหมือนเด็กนะคะ แล้วก็ได้ตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีเวลาชิลๆอยากมีเวลาให้กับตัวเอง คุณจะได้มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ ได้คิดได้ทบทวน ชมนกชมไม้สวยงามด้วยนะ ดูแบบ energy เด็กลง แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ คุณรออะไรอยู่ รอการงาน รอการเงิน รอโปรเจกต์ การเคลื่อนย้ายหรือการเดินทางไปหาคู่รัก หรือจะมีใครเดินทางเข้ามาหาคุณ แล้วการเงินก็ดีมากๆเลยค่ะ ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ คุณอาจจะได้ทำงานที่บ้านประสบความสำเร็จงานฟรีแลนซ์หรือว่าบ้านจะให้โชคนะคะ หรือใครที่เป็นกงสีทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านจะดีมากๆ อาจจะได้ธุรกิจเกี่ยวกับบ้านหรือการลงทุนเกี่ยวกับบ้าน มรดกหรือบางสิ่งบางอย่างมีข่าวดีเข้ามา แต่เราเห็นเรื่องความรักชัดเจนว่าคนวันพฤหัสอาจจะมีใครที่เป็น twin flame soulmate หรือคนที่คุณตามหา คุณกำลังจะได้เจอเขาหรือคุณกำลังจะเดินทางไปหาเขาก็เป็นไปได้เนาะ แต่เราบอกว่าบ้านจะให้โชคคนวันพฤหัสสีม่วงเป็นสีที่ปังมากๆสำหรับสัปดาห์นี้ เป็นสีของจักระที่7คือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆความมั่นคงเข้ามา เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาดีๆเป็นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนที่ดีของคนวันพฤหัสเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำให้คนวันพฤหัส1ใบ สีม่วงขึ้นเยอะมากเลยนะคะคนวันพฤหัสถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่คุณจะมีความสุขมีเสน่ห์สนุกสนานได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะ คนวันพฤหัสพีซคุณจะมีความสงบไพ่ออกมาชัดเจนเลยคุณจะมีสันติภาพในหัวใจคุณจะมีความสงบไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นคุณจะสบายๆชิลๆสามารถมีความสุขกับตัวเองได้แล้วก็ผ่านทุกอย่างไปได้แต่ถ้าคุณเจอเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วมองว่าคนวันพฤหัสส่วนใหญ่จะมีความสงบมีความสุขกับตัวเองจะมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเนาะคนวันพฤหัสขอดูความรักให้คนวันพฤหัสหน่อยเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคนวันพฤหัสความรักจะปังหรือว่า เขาเรียกว่าจะได้เจอสิ่งที่ตัวเองรักครอบครัวที่ดีๆนะขอดูไพ่ให้1ใบ ชัดเจนนะคะ Release Your Ex คุณจะได้ปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆความ toxic ความดราม่าเก่าๆออกไปเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยสิ่งไม่ดีเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเดินทางเข้ามาใครที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วคุณมีปัญหากันอยากให้คุณไปเคลียร์กันแล้วก็อย่าไปสนใจเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นนะคะไปต่อในเรื่องราวดีๆแล้วกันเนาะโอเค ป่ะเดี๋ยวไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ประจำ วันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่3ใบให้คนวันศุกร์เสียงเราเริ่มจะหายไปแล้ว เราใช้เสียงเยอะมาก คนวันศุกร์อุ้ยมา3ใบพอดีเลยอะไรจะขนาดนั้นคนวันศุกร์ช่วงนี้ ให้สถานการณ์มันจะชิลๆเรื่อยๆได้พักผ่อนได้อะไรมากขึ้นหรือว่าถ้าคุณคิดหวังอะไรไว้มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่มันมีข่าวดีเข้ามาคือการติดต่อสื่อสารการเจรจาทางด้านธุรกิจการสื่อออนไลน์หรืองานที่ทำอยู่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ระวังที่น้ำหนักขึ้นด้วยแต่ช่วงนี้คนวันศุกร์ถ้าคุณหยุดนิ่งคุณอยู่เฉยๆบางเรื่องบางราวที่มันไม่ดีจะจบลงจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นไพ่เดอะเวิลด์เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศไพ่ของการใช้ภาษาไพ่ของการใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ไพ่ของการทำมาหากินที่หลายช่องทางจะประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของการ success และไพ่ของความอุดมสมบูรณ์คุณตั้งหน้าตั้งตาทำบางสิ่งบางอย่างของคุณอยู่แล้วคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากๆช่วงนี้ถ้าคนวันศุกร์ได้ทบทวนอยู่กับตัวเองนะจะมีโอกาสดีๆอยู่กับการเงินเข้ามาคุณจะมีสมาธิมีเขาเรียกว่ามีโฟกัสทำอะไรได้สำเร็จขึ้นมีเกณฑ์ที่คุณจะเลือกโปรเจกต์หรือทำงานอะไรจบโปรเจกต์แล้วได้เงินได้เห็นเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นไพ่8เหรียญให้ความรู้สึกของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจคนที่โฟกัสอยู่กับงานนั้นและอยากทำให้มันสำเร็จคุณจะสำเร็จถ้าเกี่ยวกับสุขภาพให้ระวังการหยุดนิ่งมากเกินไปอย่างเช่นคนที่ต้องอยู่ในที่เดิมๆซ้ำๆอาจมีเกณฑ์อ้วนขึ้นหรืออะไรแต่ว่าให้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนวันศุกร์ถ้าอยู่ในความรักความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆให้แบ่งเวลาไปพักผ่อนคนวันศุกร์ดูจะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะก็ค่อยๆละกันแล้วก็อย่าไปเสพติดโลกโซเชียลโลกออนไลน์มากนะบางทีคุณมุ่งมั่นหรือตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปเพื่ออยากให้มันจบมันอาจจะทำลายสุขภาพไพ่เลยอาจจะเตือนเล็กๆว่าอยากให้คุณพักผ่อนบ้างเนาะ เดี๋ยวเราขอดู คำแนะนำให้กับคนวันศุกร์1ใบออกมาเยอะไปอะ เสียงเราจะหมดแล้วเราจะอ่านถึงคนวันเสาร์หรือเปล่านะ คนวันศุกร์มี passion ดีเราบอกแล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณชอบคุณรักแล้วมันเป็นเรื่องดีให้คนวันศุกร์ลุยให้เต็มที่คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคุณจะเจองานที่ใช่สิ่งที่ตามหา ถ้าใครที่เรียนรู้เรื่องจักระที่1คุณจะมาแล้วคุณจะเจอทางที่ใช่คุณจะตามหา passion เจอคุณจะเป็นตัวเองแล้วงานคุณจะดังมากๆงานคุณจะประสบความสำเร็จต่อให้มันไม่ดังมากแต่คุณจะมีความสุขกับการทำงานดีมากเลยนะ ขอดูความรักให้คนวันศุกร์1ใบ คนวันศุกร์ความรักเป็นอย่างไร ความรัก very soon แปลว่าเร็วๆนี้ถ้าใครยังโสดจะมีเรื่องราวดีๆกับความรักเข้ามาหรือจะมีข่าวดีเพราะว่าไพ่คุณค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะดูไม่เข้าที่เข้าทางเร็วๆนี้เรื่องความรักจะเข้าที่เข้าทางจะมีความรักโรแมนติกเข้ามาเร็วๆนี้นะคะหรือว่า มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะมีเกณฑ์การพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคนวันเสาร์กันพยายามอ่านให้ถึงคนวันเสาร์เสียงเราจะหมดแล้วคนวันเสาร์วัน ที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์คนวันเสาร์เป็นแบบใดบ้างนะ โอเคคนวันเสาร์ออกมา3ใบเลยทีเดียว คนวันเสาร์นะคะถ้าคุณผิดหวังเสียใจ สุขภาพไม่ดีหรืออะไรมามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ชัยชนะได้บางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จมีความสุขมีเสน่ห์มีความสวยงามอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีเข้ามาใครที่ทำเกี่ยวกับ อาหารการกินความสวยความงามการโรงแรมรีสอร์ทอะไรมีเกณฑ์จะดังจะปังนะจะรุ่งเรืองคุณใจสงบอะค่ะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาคุณจะแก้ไขมันได้คุณมีความสงบนิ่งกับตัวเองดีมากคุณรักตัวเองแล้วคุณก็พร้อมจะดูแลคนอื่นจิตใจอ่อนโยนมากๆดูน่ารักอะคนวันเสาร์ช่วงนี้แต่ถ้าคนวันเสาร์บางส่วนหรือว่าบาง พลังงานที่มันมีเรื่องที่ต้องผิดหวังเสียใจคุณอาจจะได้ชัยชนะหรือประสบความสำเร็จเกี่ยวกับบางเรื่องที่คุณเคยเสียใจมาก็ได้แล้วรอบนี้มันจะทำให้คุณ เขาเรียกว่าได้ในสิ่งที่คุณสมควรจะได้อะค่ะ ถ้าอยากจะแก้เคล็ดอยากให้คนวันเสาร์ไปทำบุญไปกรวดน้ำไปบริจาคน้ำหรือว่าให้กับเด็กให้กับสถานที่ราชการสถานที่สำคัญหรือว่าไปถวายน้ำปานะถวายน้ำเปล่าให้กับพระภิกษุสงฆ์จะดีมากๆเลยนะช่วงนี้และถ้าคนวันศุกร์อยากจะสุขภาพดีขึ้นให้ไปดูแลเกี่ยวกับการดื่มน้ำผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำหรือว่าให้ดูเกี่ยวกับน้ำตัวเองดีๆเหมือนว่าจะขาดน้ำนะคนวันเสาร์แต่ว่ามีเกณฑ์มีข่าวดีความรักความสัมพันธ์ดีๆความโรแมนติกโอกาสที่เหนือความคาดหมายหรือสิ่งที่คู่ควรของคุณกำลังจะมาแล้วนะคะคนวันเสาร์ ขอคำแนะนำให้กับคนวันเสาร์1ใบ อีก2ใบจะจบแล้วพยายามทำให้จบ เสียงเราจะไปแล้วด้วย โอเคมาค่ะ โอเค คนวันเสาร์ต้องค่อยๆใจเย็นๆกับตัวเองนะคะ ถ้าอะไรที่คุณไม่รู้ให้หาตัวช่วยนะ คุณจะได้การชี้นำทางที่ถูกทางถูกที่ถูกเวลาถูกต้องมากขึ้น แล้วก็อะไรที่เป็นไปได้ก็ควรยืดหยุ่นอ่อนโยนกับตัวเองหน่อยนะ อ่อนโยนกับตัวเองกับสถานการณ์ คนวันเสาร์จะมีความสุข จะปังแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวขอดูความรักให้กับคนวันเสาร์1ใบ Forgiving and Learning ค่ะ คนวันเสาร์ถ้าคุณผ่านความรักความสัมพันธ์ที่เสียใจผิดหวังหรือมีเรื่องอะไรทุกข์ใจมาอยากให้คุณปลดปล่อยเรื่องนั้นไปอโหสิกรรมให้กันเขาเรียกว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์และมีเรื่องผิดใจกัน อยากให้คุณให้อภัยกันและมองเป็นเรื่องของการเรียนรู้ เมื่อคนที่เรารักกันนะคะ มันก็ต้องเรียนรู้กันมีเรื่องที่ต้องกระทบกระทั่งกัน แต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ